สำหรับศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่กรุงบราซิเลียประเทศบราซิล เมื่อกลางดึกวันที่ 14 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติเยอรมนีไป 1-3 เซต 20-25 13 25 25-19 23-25 ในศึกลูกยางเนชั่นลีก 2023 สนาม 2 นัดที่ 1 นัดต่อไปนักตบลูกยางสาวไทยทีมอันดับ 15 ของโลก จะลงสนามเกมที่ 2 เจองานหนักพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาทีมอันดับ 2 ของโลก คืนนี้เวลาเที่ยงคืนเข้าสู่เช้าวันศุกร์ที่วันที่ 16 มิถุนายน 66 สำหรับสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าสาวไทยเป็นฝ่ายพ่ายไปทั้งหมดดังนี้ ชิงแชมป์โลกวันที่ 8 ตุลาคม 22 ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา 2-3 เนชั่นลีกวันที่ 19 มิถุนายน 22 ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา 1-3 เนชั่นลีกวันที่ 2 มิถุนายน 21 ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 เนชั่นลีกวันที่ 20 มิถุนายน 19 ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 ชิงแชมป์โลกวันที่ 3 ตุลาคม 18 ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา 2-3